สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ หนึ่งร้อยแปด Story ได้รวม แปด นักร้องสาวลูกครึ่งมาแรงน่าติดตามที่สุดในตอนนี้ มาให้คุณผู้ชมทุกท่านได้ชมกัน จะมีใครกันบ้างนั้นเราไปชมกันเลยครับ มาเริ่มกันที่นักร้องสาวลูกครึ่งไทยฝรั่งเศสอย่างสาวส้ม มารี นักร้องสาวที่อยู่ในวงการเพลงมานาน เจ้าของเพลงฮิตอย่างเพลงหรือฉันคิดไปเอง และไม่ว่าจะปล่อยเพลงไหนออกมาก็ดังฮิตติดหูกันแทบทุกเพลงกันเลยทีเดียวครับคุณผู้ชม มาต่อกันที่นักร้องสาวลูกครึ่งไทยอิตาเลียนอย่างสาวซิลวี่ ภาวิดา นักร้องสาวเสียงดีที่เคยผ่านการประกวดจากเวทีเดอะสตาร์และเวที The Voice Thailand แถมยังเป็นเจ้าของเพลงฮิตอย่างเพลงในฤดูที่ต่างไปอีกด้วยนั่นเองครับคุณผู้ชม ต่อมาที่นักร้องสาวลูกครึ่งไทยเยอรมันอย่างสาวพลอยชมพู ญานนีน เธอเป็นนักร้องสาวที่มีผลงานเพลงหลากหลายไม่แพ้ใคร แถมยังฮิตติดหูวัยรุ่นทุกคนอย่างเพลงปลิวนั่นเองครับคุณผู้ชม มาที่นักร้องและนักแสดงสาวลูกครึ่งไทยสเปนอย่างสาวมารีน่า ศดานันท์ สำหรับนักร้องสาวคนนี้ที่พกพาความสามารถมาเต็มเปี่ยม และผลงานเพลงก็เช่นเดียวกัน และไม่ว่าจะออกเพลงไหนมาก็เพราะสุดๆกันไปเลยครับคุณผู้ชม ถัดมาที่นักร้องสาวลูกครึ่งไทยเบลเยียมอย่างสาววี วิโอเลต นักร้องสาวที่เริ่มต้นจากการเข้าประกวดเวที The Voice Thailand ซีซั่นสอง และมีผลงานเพลงออกมาให้แฟนๆได้ฟังกันอยู่เรื่อยๆนั่นเองครับ ถัดมาต่อกันที่นักร้องสาวลูกครึ่งไทยอิตาเลียนอย่างสาววาเลนติน่า พลอย นักร้องสาวหัวใจนางงามที่เคยผ่านเวทีนางงาม Miss Universe Thailand ปี สองพันสิบแปด และเคยประกวดเวที The Voice Thailand ซีซั่นหก จนมีผลงานเพลงที่โด่งดังไปทั่วโลกอย่างเพลง Love You Better นั่นเองครับ ตามมาด้วยนักร้องและนางแบบสาวลูกครึ่งไทยสวิตอย่างสาวชาช่า มัจฉา นักร้องสาวน้องใหม่ที่กำลังมาแรงเลยก็ว่าได้ ล่าสุดก็เพิ่งจะปล่อยผลงานเพลงที่มีชื่อว่า So What ผลงานเพลงแรกที่ปล่อยออกมาได้ไม่นาน แถมตอนนี้ยอดวิวก็ปาไปหลักล้านแล้วนะครับคุณผู้ชม ปิดท้ายกันที่นักร้องและนักแสดงสาวลูกครึ่งไทยฝรั่งเศสอย่างน้องแอลลี่ อชิรญา กลายเป็นศิลปินน้องใหม่ที่กำลังโด่งดังมากๆในตอนนี้ ล่าสุดก็ได้ปล่อยผลงานเพลง How to Love ที่ฮิตกันทั่วบ้านทั่วเมืองเลยก็ว่าได้นั่นเองครับ ใครที่ยังไม่ติดตามน้องคนนี้ต้องรีบแล้วนะครับคุณผู้ชม ไม่พลาดข่าวสารและคลิปถัดไป อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ